นี่นะคะเราก็มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอแม่แจ่มแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับพวกเราสองคนในรายการพาเที่ยวพาทัวร์นะคะ ในอำเภอแม่แจ่มค่ะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
เราจะยังไม่บอกนะคะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน เราจะให้พวกเพื่อนเพื่อนลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ไปกันเลย นี่นะคะเราก็มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอแม่แจ่มแล้วนะคะ นั่นก็คืออามุสโฮมค่ะ นี่นะคะก็เป็นคาเฟ่ในอาโมสโฮมนะคะ นี่ก็จะเป็นเมนู
นี่นะคะก็มีเมนูแบบหลากหลายเมนูเลยนะคะ
เอานี่ดีกว่า
น้ำอัดลมกระป๋องก็ได้
นี่นะคะก็เป็นขนมปังเนยนมนะคะ เราจะมาลองชิมกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโซนที่สามารถมาถ่ายรูปหรือ มาชิมอาหารข้างบนได้นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่เหมือนกัน ข้างบนนี้ก็สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะ ขึ้นไปดี นอกจากจะมีคาเฟ่ให้ซื้อน้ำซื้อขนมกินแล้ว ที่นี่ก็ยังมีที่พักให้มาพักได้นะคะ มาเที่ยวมาชมธรรมชาติ EP นี้ part ของพวกเราก็จบแล้วนะคะ เราติดตาม EP หน้านะคะ ว่าพวกเราจะไปที่ไหนกัน ไปค่ะ